เอาละผมสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ส่องเกม นะครับผมวันนี้อยู่กับเกมที่มีชื่อว่า UMIGARI นะครับผมแหมชื่อภาษาญี่ปุ่นกันมาเลยทีเดียวออกเรือแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นกันหน่อยนะฮะเกมนี้เป็นเกมแนวแอคชั่นสยองขวัญมุมมองบุคคลที่หนึ่งนะผมที่จะให้เราเนี่ยได้ออกเรือไปทะเลนอกชายฝั่งญี่ปุ่นนะฮะแล้วตกปลาด้วยฉมวกนะครับผมแล้วก็เอาไปขายแล้วเอาเกรดอุปกรณ์นะครับเขาบอกว่ามันสยองขวัญเหมือนกันเอางั้นเราเราไปดูเลยว่า demo เวอร์ชันนี้ น่าเล่นหรือเปล่านะครับพร้อมแล้วไปฮะ เสียงเปิด ประตู เมื่อกี้โอ้โห โอเคภาพสวยอยู่อุ้ยมี fast travel ด้วยว่ะ กูเกิดมาบนเกาะเลยเหรอแล้วก็เอามาขายให้ไอเนี่ยนะ ดีครับยินดีต้อนรับ เอ่อ อยู่เอ่อใช่ผมเป็นนักล่าฮะ โอ้เยี่ยมเลย อ่ะถ้าคุณจับได้อะไรบางอย่างเนี่ยก็ อ่าฮะใส่เรือแล้วก็ฉันจะ ซื้อมันนะนะเออใส่เรือมาใช่ไหมเออ อืมโอเค Puffer fish อ่าโอเค อืม เคยคือผมไม่รู้ว่าไอไอ พูเลต ไอ puffer fish หรืออะไรเงี้ยมันคือปลาอะไรนะ อืมเออโอเคอัปเกรดเรือได้นะครับ โอเคได้เลย ได้จัดให้ขอดูเลย อืมอันนี้อัปเกรดนะครับแล้วก็ sell อัปเกรดก็จะมี ในเรื่องของเชื้อเพลิงนะแล้วก็ speed ของเรือนะครับแต่ตอนนี้ก็คือเราไม่มีอะไรเลยศูนย์บาท โอเคเพื่อนเดี๋ยวเรา ไปเอาให้ โอเค no money แล้ว no money แล้วจะให้กูออกเรือยังไงอะมีให้ฟรีไหม นะ เชื้อเพลิงมันหมดแล้วเนี่ย อ๋อโอเค โอเค เอาสิ่งที่คุณจับได้เดี๋ยววางอยู่ในช่องท้ายเรือนะครับ อืม โอเค ขึ้นเลย ก็ drive อ้าว จะ ไปได้ไงเนี่ยพวก โอ้มันไม่ให้ไป มันให้อยู่บนเกาะเพื่อเพื่อแบบแทงปลาให้มันก่อน ไม่มี มาขายไง เออ อันนี้วะ จะไปยากอะไรวะ นะ แค่แทงเนี่ยฮะฮะ อ่า นี่ แทงแล้วดึงเข้ามาโอ้ปลาปลาเป้า โอเค ปึ๊บ เอาไว้ตรงนี้ใช่ไหมโอเค แล้วจากนั้นก็เอาไปขาย โอเคฉันมีแล้ว นี่ อ๋อนี่เหรอพอฟริตก็คือปลาปลาเป้าโอเค ขายขอบใจมากได้ต้องร้อยห้าสิบ ทีนี้ก็ อะไรวะ โอ้เติมได้แค่ถ้าเติมได้แค่นี้ก็ได้ได้ดิมีตัวใหญ่กว่านี้ไหม อ่ามาดิ ชาวประมงอ่ะ ชาวประมงไม่โดนได้วะ บอกเลยว่าหมดหน้าน้ำอ่ะ ชาวประมงหูย ยังมือใหม่อยู่ยังมือใหม่อยู่ ปั๊บอืม นี่ไงตกแบบนี้แหละ เอ้า อะไรอ่ะ เออต้องใช้ฉมวกดึงกลับมาด้วยนะถ้าสมมติว่า drop พลาดอ่ะ เออชีวิตแปลกด้วย เฮ้ย อืมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหอะไรวะเนี่ย พิกโลดอนนะโคตรใหญ่ อืมไม่โดนได้ไงวะไม่โดนได้ไงวะเล็งอย่างดี เราแบบ projectile ครับ projectile โอเคกูสอบตกคณิตเอ้ยสอบตกวิทย์ อะไรวะ สูงไป อืมขออีกสักตัวขออีกสักตัวขายขายสามตัวไปเลยออกเรือ ขออีก ตัวหนึ่งไอ้น้อง อยากไปที่อื่นแล้ว โอ้โหไม่โดนจริงเด็ ปลากากขนาดนั้นเลยวะ เออนี่ไง ปักเป้าปักเป้าล้วนโอ้โหแต่ตัวแม่งใหญ่มากเลยปักเป้า มีใกล้ๆว่ะมีใกล้ๆมันล่อตาล่อใจ เติมน้ำมัน ไปแล้ว วิ่งใกล้ๆเลยใกล้ๆเลย ใกล้ๆเลยใกล้ๆเลย โอ้โหใกล้ขนาดนี้อดใจไหวเหรอ นะ มาใกล้เลยนะครับมาใกล้เลยนะครับ ท้าทายเหรอครับเออ อืมเต็มเต็มเรือแล้ว มาลูกพี่ พร้อมพร้อมแล้วเพื่อน โอเคฉันมีเพียบเลยเอาไปเลย เออเจ็ดร้อยโอเค ขายดีอยู่เติม โอเค ขอดูก่อนว่าอัพอะไรได้บ้างนะ เอ่อ อัปเกรด ขั้นต่ำอืม speed speed หกร้อยว่ะ speed หกร้อย ได้ดิ ออกเรือก่อนถ้าเงี้ย อ่า ไปเลย นี่คืออะไรวะ เอ้า อ๋อ นี่คือกลับมาใหม่ เราไปหาปลาชนิดอื่นมั่ง ผมว่าแม่งมีแต่ปักเป้า ปักเป้า ปักเป้าเลย โอ้โห เต็มไปหมดเลยปักเป้าอ่ะ ออกเรือไปดูแบบชนิดอื่นๆบ้างนะ อย่างเงี้ย เรือสปีด โอ้โห อะไรวะเนี่ย ไอตัวใหญ่ไปไหนแล้ววะ ปลาได้ทีเดียวเองนะไอตัวใหญ่ โอ้โห นี่มัน ประตูวัดด้วยว่ะ ใช่ไหมประตูวัดญี่ปุ่นนะ อ๋ออ๋ออ๋อ แจ้งเตือนครับ มีแจ้งเตือนนะ เราต้องเข้าประตูปะ โอเค จริงๆเราก็ควรนะ เข้าประตูครับ ได้แค่นี้เหรอ เข้าประตู ใช่อ่ะ สวัสดีครับ ฮัลโหล เอ้า เจอผู้หญิงเฉย เอ้า ผู้หญิงในชุด นักเรียนด้วยครับ สวัสดี อ๋อฮะ มันจบที่ตรงนี้ อ่า มีบางคนทำ ได้โปรดช่วยฉัน เอ่อ โอเค กลับไปที่เกาะ ได้ ไปดิ ไปเดี๋ยวไปส่งเกาะ เกาะไหนดี อ้าว โห ไปนั่งอยู่ในเรือ หนึ่งนะน้อง พี่ พี่เป็นพวกซน รอเรือเลย รอเรือพี่เลยน้อง แต่พี่ขอดูรอบๆแป๊บ ไม่มีอะไรอย่างอื่นแล้วใช่ปะ ปลาเปลือก็ไม่มี เฮ้ย อะไรของเกมวะ โอเค อ่า เดี๋ยวพี่พาไปส่งเกาะ Let's go แต่ไม่มี น้องไม่เจอปลาเลยเหรอ ชุดนักเรียนซะด้วย โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี่ขอตัวนี้ก่อน อืม ไม่ต้องตกใจ ไม่ต้องตกใจ อาชีพพี่ อาชีพพี่คือแทงปลาครับ อืม อยู่บนเรือกูแม่นจังวะ เฮ้ย หืม เจอมึงแล้ว นี่ไง จะไปไหน หูหน้า จิ้มไปสองทีแล้ว เฮ้ย อะไรวะ เค เลี้ยวได้ด้วย ไปครับ ปัก อุ๊ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว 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 ขออีกที ขออีกที ไม่เชื่อสายตาตัวเองอะ เออ เมื่อกี้ไม่ใช่อย่างนี้ เมื่อกี้มันเลี้ยว บ้าบอมาก ระวังนะน้อง มันอาจแบบจะเสียบ เฉียดหนูหน่อย แต่ว่า เออ พี่ พี่ก็เล็ง พี่ก็เล็งดีอยู่นะ เออ อาชีพพี่น้อง พี่เจอปลาพี่ก็ต้องแทงอ่ะ นะ โอเค มา พี่ไปส่งเกาะ เกาะอยู่ข้างหน้านี่แหละ รู้สึกแบบ น้องจะบอกว่าไม่น่าปลอดภัย ไม่น่ามากับมึงเลย อะไรประมาณนี้ อืม ไปครับ ไปครับ โอ้โห เต็มเรือครับ เอ้า เอ้า เหลือไว้เพียงความทรงจำ เอ้า อุ๊ย ตรงนี้ก็มีฟิล เอ้า พี่ พี่ครับ เมื่อกี้ผมมีผู้หญิงอยู่ท้ายเรือ แต่ว่าน้อง น้องไปไหน น้องโดดน้ำไปแล้วเหรอ หรือว่ายังไงครับ อะไร เห็นไหมพี่ ผมไม่เห็นนะ ผมเมื่อกี้ผมก็เห็นคุณมาคนเดียว ฮะ มาคนเดียวเหรอ กูเพิ่งรับมานะเว้ย สาวสวยเลย ใส่ชุดนักเรียนด้วย ไม่มี เหลือไว้แต่เพียง เอาไอ้นี่ก็ป่วย มึงไหวไหมเนี่ย ไม่รู้ว่าอะไรน่ากลัวกว่ากันระหว่างมึง มึงกับผู้หญิงเมื่อกี้ โอ้โห สองพันห้าว่ะทุกคน อัพแหลก หัวสปีดไปทิ้ง โอเค อ่า เติม รวยอ่ะ โอ้โห รวยไม่ไหว เอาล่ะ เมื่อกี้คือเราเหมือน เรา เราเหมือนเห็นอีกปั๊มหนึ่งอยู่ด้านล่างนะครับ แต่ว่าด้านขวามีสมบัติ นี่เราไป โอเค สวย คือแบบ นะ ไม่เอาก็ได้ ไปสมบัติกันเลย สมบัติที่ว่าก็คือไอ้เจ้าเนี่ยเนี่ยนะ ใช่ปะวะ มันอะไรแปลกๆนะชีวิตผมอะ เฮ้ยใช่เว้ยเฮ้ย ตรงนี้มีสมบัติ แต่แบบ น้องเขาให้ลายแทงอะแล้วแล้วเขาก็ไปอย่างเงี้ยเหรอ ที่หลังไม่ต้องให้ขึ้นเรือก็ได้ จริงๆนี่ครับสมบัติอยู่ตรงนี้ ไม่มีอะไร ให้วะ รู้แค่ว่ามีปลา แม่นด้วยนะ ปึ๊บ โอเค เฮ้ยไม่ถึงเหรอถึงไหมเนี่ย มัน นู่นเหรอนั่นคือสมบัติเหรอ่ะ แล้วเนี้ย อ้าว ชิบหายไม่ถึงเฉย ขอที่ขอที่ โอ้ มันไกลขนาดนั้นเลยวะ เข้าใกล้เข้าใกล้ เออ นี่มานี่ บงเออ นี่กูอยู่ในระยะที่ปลอดภัยแล้วใช่ปะ เอ้าแล้วไงต่อวะ กางเขน เอ่อกำบังลม หมุนปกติ แล้วไงต่อวะเอาตัวนี้เหรอ ฮึบ ผมไปเห็นได้เลย หา มันต้องตรงนี้เหรอวะ หยุดเรือ พร้อม let's go ไปหนึ่งทีน้อง เอาไปอีกหนึ่งทีหมุนยัง เอ๊สมบัติอยู่นู่น ฮึ อะไรอ่ะ เอา เอาวางไม่ได้ด้วยกู เอา เฮ้ย โซน่า โซน่าดีเทคครับ อย่างนี้ ยังไง มันกำลังไปทางซ้าย อู้เพียบ อยู่หน้า อ๋อปลา กูคิดว่า detect อะไรได้อ๋อ detect ปลาได้ โอเค เหมือนมีประโยชน์ อ่ะกูลากมาแล้ว อืม โอเค โอเค ถือว่าของดี มั้ง อืม ทีนี้ก็ แล่นเรือกลับก่อน หน้ามีครับ มาด้านขวา โอ้โห เพียบ สามสี่จุดอะ โอ้โห เยอะเหมือนกันเนี่ย เอา เอา ติดไม้ติดมือ ติดไม้ติดมือ แต่มันก็ไม่เจออะไรใหม่ๆนะ ก็แบบ ปลาทรงเดิมๆ เนี่ย ผมว่าเล่นแต่ตัวเนี้ย เน้น เน้นเจอตัวนี้ก็เอาครับ นี่ไง ใหญ่ด้วย ใหญ่ด้วย อันนี้น่าจะทูน่า อืม เน้นใหญ่ๆ เน้นใหญ่ๆ เจอก็ซัดอะ เจอก็ซัดอะ ไอเราก็คิดว่ามันคือสมบัติอะไรดีเจ๋งๆ อ๋อ มันเป็นแบบ เหมือนแบบอุปกรณ์เพิ่ม ของเรือประมาณนี้ จะไปไหน หวาหือ อันนี้มานี่ คอลเลคชัน เฮ้ย นี่ไง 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 รู้นะ รู้นะ เกมอะมันออกแบบมาให้อย่างนี้อยู่แล้ว เดี๋ยวน้ำมันจะหมด อ้าว อ้าว คือน้ำมัน โอเค ถ้าน้ำมันหมดเรือพัง มึงเอาอย่างนี้เลยป่ะ ฮะ เพื่อน เรือกูอยู่แค่เนี้ย จะถึงอยู่แล้ว โอ้โห ชีวิต เดี๋ยวดูดิว่าเราสามารถไปกู้ได้ไหม อ่า มีน้ำมันประมาณหนึ่ง กู้เรือครับ กู้เรือ มันก็คือมันก็เอาเรือใหม่ให้กูเลยอย่างเงี้ยเหรอ กู้ได้ดิ นี่ไง นี่ไง ก็ ก็ไม่ได้ยากนี่ กู้เรือ กู้เรือ เออ แค่เนี้ย เอาดิวางแม่ง อืม อืม ถึงก็ต้องแบบมีเรือใหม่เลยเหรอวะ อ่ะเรียบร้อย คือคือแบบ ก็แค่เนี้ยก็จะถึงอยู่แล้วแต่มึง ไม่ให้กู ได้สิวะเกม ไปเปิดฟิลใหม่อันนึงดีกว่า โอ้โหสามพัน อืม โอเค แล้วก็เติม เต็มถังพี่โอเค เจอมึงแล้ว รอมึงอยู่รอมึงอยู่ พี่เบิ้ม มึงเหลือคิดสุดท้ายแล้วกูจะไม่ผิด อย่าโกงกูนะ มา เปี้ยง ไม่ถึงเว้ย โอ้หน้ามันจับได้ครับรัวๆยังยัง โอ้โหเรือกู โอ้โห ขวางขนาดนี้ยังไม่โดน โอ้ย โอ้โห โอ้ยไม่ได้ว่ะ ถ้าอย่างเงี้ยอุ้ยเฮีย โอเค อันนี้ก็ใหญ่ไป อันนี้ก็ใหญ่เกิน ขอโทษครับ อันนี้ใหญ่ไป อันนี้ไม่เล่นด้วย ใหญ่เวอร์อะ เอาตัวเล็กตัวน้อยครับตัวเล็กตัวน้อยฮะ ตัวใหญ่ยังไม่สนฮะ ใหญ่ไปตัวเมื่อกี้ ปลาอะไรไม่รู้ เฮ้ยแต่มีโซน่าก็ดีว่ะ มันก็รู้แหล่งว่า ปลาอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ย เออมึงโดนกูแน่ อันนี้ มีปะ อี อ่ะ ไม่ได้ไปไหนเลยก็กลับไปเติมน้ำมันอีกแล้ววิ่งไล่ปลาตัวใหญ่ตัวเดียว เติมน้ำมันอีกแล้ว มีเป็นฝูงมีเป็นฝูง เอา เอ้า ทำไมน้ำเข้าเรือวะ ขายได้เป็นพัน เติม ตังค์เยอะครับ ตังค์เยอะ จัดไป เฮ้ย มันมี สีเขียวๆด้วยนะเว้ย แสดงว่าแบบสีเขียวก็แบบว่าขนาดใหญ่ใช่ไหม นี่ขอดูก่อน เราต้อง เลี้ยว แบบนี้ แล้วก็ ตรงครับ ตรงยาวๆ ไปเปิดที่ใหม่กัน ดูนี้จะมีอะไรเกิดขึ้น จริงๆเราวิ่งไปตามไอ้ตัวนั้นเมื่อกี้ก็เปิดที่ใหม่แล้วเนี่ย Demo เวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับผม ใครที่ชอบในการ จับปลาด้วยฉมวกแบบนี้ก็ ลองไปหา ลองเล่น Demo กันก่อนก็ได้ครับผม ตัวเกมเองยังไม่ได้เปิดจำหน่ายนะครับ แต่ว่ามีให้ อ่า เลือก อ่า เข้าคลังไว้นะครับ แบบเหมือนแบบเพิ่มสิ่งที่อยากได้ไว้นะครับ ประมาณนั้น อ่ะเดี๋ยวเราเปิดเกาะใหม่นิดนึง ไปถึงโบเนี่ย ถามว่ากูมาถูกทางก่อนวะ อู้ถูก เอา ลากตามเรือมาเลย เฮ้ย พี่ครับ โอ้โห พี่ครับ มัน ของกูอะพี่ โอ้โห นั่นไง เห็นเกาะแล้ว ถึงวะเนี่ย คือ คือแล้วแบบความเร็วแม่งตกเลยนะ ถ้าสมมติว่าปล่อยอะ โอ้โห โอ้โห ห้า สี่ โห มึงกินน้ำมันมากเรือหาอะไรเนี่ย สาม สอง หนึ่ง แล้วผมก็ พอแล้วนะครับสำหรับการทดลอง demo เกมนี้รู้สึกว่ามันจะวน loop กลับมาเรือรัวๆนะครับผมสำหรับเกม UMIGARI นะครับผมถ้าใครชื่นชอบอะไรยังไงก็ไปลองเล่นกันดูได้สำหรับ demo ก็ไม่รู้ว่าเปิดเล่นถึงเมื่อไหร่นะครับผมสำหรับใครที่ที่ชอบอะไรแบบนี้คลิปแบบนี้นะครับผม การนำ Game Demo มาทดลองเล่นให้คุณผู้ชมได้รับชมกันแบบนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้กับช่อง C-Penix Channel ด้วย แล้วอย่าลืมมาพบกันกับไลฟ์สตรีมมิ่งเกม Seven Nights Rebirth แล้วก็อาจจะกลับมา อาร์ วี ทุกคืนวันศุกร์เร็วๆนี้นะครับผมตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันในคลิปหน้าครับผม สวัสดีฮะ